เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัวนะครับผมตัวนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเราต้องลากนะครับผมนะลากนิดหนึ่งนะฮะครั้งก่อนเนี่ยเราแจกแบบไม่ลากนะฮะอันนั้นมันก็เวอร์เกินนะครับผมตอนนี้เห็นไหมอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่เลยนะครับผมเนาะนี่นะฮะนี่เราต้องลากนิดหน่อยนะครับผมสำหรับปืนอ่ายิงรัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับผม อ่านี่นะฮะเรากำลังทดสอบนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะนี่ครับผมโอ้โหโดนบ้างไม่โดนบ้างนะฮะ รับประกันนะครับผมว่าตัวนี้ดาวน์โหลดง่ายนะครับผมเนาะดาวน์โหลดง่ายนะฮะลิงก์พี่เนี่ยไม่ต้องอ่าข้ามลิงก์ให้ยุ่งยากนะฮะอุ้ยนี่เห็นไหม ไม่เหมือนครั้งก่อนนะฮะนี่ครับผมแตกเอง อ่าจังหวะนี้นะฮะมันก็โดนหัวนะเห็นไหมนี่ครับผมโอ้โหแตกเองฮะหลายทีละ จังหวะนี้นะครับผมเป็นไงฮะนี่ เข้าหัวเต็มๆครับผม โอ้โหตรงนี้นะฮะอ่าถ้าจำไม่ผิดก็เราน่าจะได้กินนะอืมประมาณนี้เลยนะครับผม เห็นไหมฮะนี่คือปืนรัวๆนะครับผมโอ้ว่าจะโชว์ปืนอ่าที่มันยิงรัวๆนะครับผมทำไมไม่รู้อะเราถนัดลูกซองนะ อ่ามาแล้วฮะปืนยิงรัวๆครับผมโดนบ้างไม่โดนบ้างนะอื้อหือถือว่าเอาเรื่องนะฮะขนาดไม่ไม่ได้ซูมสโคปนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นลูกซองนะครับผม อ่าคลิปนี้เป็นคลิปพากย์นะครับผมเนาะก็มันแหลกอะถ้าอ่าพากย์ไปด้วยนะครับอ่านี่ไงประมาณนี้นะฮะอ่าถือว่าใช้ได้ย้ำนะครับผมว่าไฟล์แบบนี้นะครับผมย้ำว่าอย่าเอาไปเล่น ไอ ดี หลักนะเพราะว่ามันมีโอกาสนะฮะติดดำนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาแจกให้เรื่อยๆนะครับผมโอเคตอนนี้นะฮะทางเราขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับตอนนี้สวัสดี